สวัสดีลิทเดอะสตาร์กับป้ายนิติพลคลินิกนะครับ โอ้โหมีกองเชียร์สีชมพูมาเชียร์ด้วยนะฮะขอบคุณครับ นะครับสนุกไหมครับวันนี้ นะครับก็เทศกาลคริสต์มาสนะครับก็เป็นเทศกาลที่ทุกคนจะมีความสุขกันนะครับก็หวังว่าวันนี้นะครับลิทคงได้มอบความสุขและความสนุกสนานให้คนเต็มที่นะครับวันนี้นะครับ อะไรครับ นะครับ ก็ในวันนี้ใครมาจากกรุงเทพบ้างเอ่ย ใครมาจากจังหวัดอื่นบ้างที่ไม่ใช่พัทยาไหนเร็วไหนเร็วโอ้โหนี่พัทยาได้อยู่ไหม มาอยู่ไหม ไปเล่นทะเลมายัง ยัง อะไรนะฮะ หลงทาง ไปเซ็นทรัลนู่นนะครับอ๋อ <laughs> ก็เรียกว่าลิศขับมาถึงเนี่ยลิศบอกว่าเป็นเมืองหนึ่งเลยที่น่าอยู่นะครับเพราะว่าบรรยากาศดีนะครับมีทะเลด้วยเป็นของที่เราชอบนะมีทะเลนะครับอากาศก็ดีนะครับแล้วก็เมืองก็สวยงามนะครับก็ดีใจมากที่ได้มาที่นี่ในวันนี้นะครับเอาเล่นกันเลยครับเอาเล่นกันเลยนะฮะเอากันให้หมดนะครับเต็มที่เลยนะครับขอบคุณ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 ครับ ทิชชู่เช็ดอะไรอย่างอื่นมาก่อนหรือเปล่าครับยังนะฮะ แหม ขอบคุณมากจริงๆนะครับ นะครับก็ อะไรครับ ทิชชู่เปื้อนเหงื่อจะไปทำอะไรครับนะครับ ขอ เดี๋ยวคืนเจ้าของเดี๋ยวคืนเจ้าของเขา ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ ครับอะไรนะฮะเศษก็จะเอาเหรอครับมันติดอยู่นิดเดียวเนี่ยฮะ โอ้ยตายเนาะตายเนาะนะครับโอ้ ครับ น้องกล้าขอพี่ก็กล้าให้นะ อย่าหายนะอย่าให้หายนะนะครับเดี๋ยวอีก2 เดือนพี่จะมาเช็คนะฮะ นะฮะก็ มีความสุขเนาะวันนี้ นะครับก็ สำหรับใครที่อยู่ที่นี่นะครับ ก็คงจะเดินทางกลับบ้านกัน เสร็จงานนี้ก็คงจะเดินทางกลับบ้านกันแล้วเนาะใช่ไหมครับคนที่มายังไม่กลับนะครับวันนี้ กลับกับลิฟต์นะฮะโอ้โห บรรทุกไม่ไหวอะเนี่ยรถตู้นั่งได้ไม่กี่คนนะฮะ อะไรครับ ยังไม่ได้จับมือเหรอเดินไปหาเมื่อกี้อ่ะ ยังเหรอให้จับนี่เดินมาหาคนเดียวเลยนะเนี่ยขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาแล้ว
สวัสดีค่ะ มาแล้ว
นะฮะ
พอดีแซนตี้มีภารกิจ
ครับ
แซนตี้มีภารกิจ
ภารกิจนะครับ
เป็นไงบ้างคะวันนี้มาเซ็นทรัลเซ็นเตอร์พัทยา
ก็นะครับก็เรียกว่าสนุกสนานนะครับน้องๆก็น้องๆแล้วก็พี่ๆนะครับก็น่ารักครับนะครับให้ความสนุกสนานกันดีนะครับ
ค่ะ ปกติมาเที่ยวไหมคะ
นี่ฮะเห็นไหมครับน่ารักไหมครับเล่นกันไม่หยุดเลยนะฮะ
นี่เขาเป็นบี้น้อยนะ
ใช่ครับรู้จักครับ
รู้จัก อ๋อรู้จักกัน
เคยเจอเขานะครับ
เคยเจอกันเล่นไม่หยุดเลย
ใช่ อันนี้คืองานวันคริสต์มาสหรืองานวันเด็กครับ
ได้หมดได้หมด
อ๋อได้หมดนะฮะโอเค
เป็นวันแห่งความรักด้วยเพราะว่ามีแต่คนรักคุณมาที่นี่
อ๋อ ไอ้ ยะไอ้ยะ
ใช่ปะล่ะป้ายไฟด้านบนพร้อมปะล่ะโน่นโน่นป้ายไฟของคุณ
ครับ เข้ากับธีมวันคริสต์มาสนะครับเนี่ยเขียวแดงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถูกเขียวแดงนะคะ เต็มที่เลยปกติมาพัทยาบ่อยปะคะ
ไม่ค่อยบ่อยครับไม่ค่อยบ่อย
ค่ะ
ครับไม่ค่อยบ่อย
ก็เรียนเชิญด้วยที่นี่นะคะเรียนเชิญด้วยเซ็นทรัลเซ็นเตอร์พัทยาแห่งนี้นะคะให้ฝากผลงานนิดนึง
ครับ ครับ ครับก็ตอนนี้นะครับใครที่อยากติดตามผลงานนี้นะครับก็สามารถดูได้ที่นัดกับนัดนะครับทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนะครับ5 โมงถึง6 โมงเย็นนะครับแล้วก็ประมาณต้นปีหน้านะครับประมาณมกราคมกุมภานะครับก็จะได้ฟังผลงานเพลงผลงานใหม่ของฤทธิ์แล้วนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับ
เร็วๆนี้แน่นอน
เร็วๆนี้ครับใช่ครับ
ปล่อยมากี่เพลงด้วยกันคะ
ตอนนี้ออกไปแล้วหนึ่งอัลบั้มนะครับก็คืออัลบั้ม
ค่ะ
Rit and Friends นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีผลงานเพลงปีหน้ามาอีก
ค่ะ เป็นอัลบั้มเลยเต็มเลย
ต้องรอฟังกันนะครับ
แต่ที่แน่ๆขอลิขสิทธิ์ด้วย
เพลงดีแน่นอนนะฮะ ทำไมฮะ
เทปพีซีดีเถื่อนอย่า
อ๋ออย่าซื้อ
โหลดกันจังเลย
ขอให้ซื้อของแท้นะครับขอให้ซื้อของแท้นะฮะ
ถูกต้องค่ะ เอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณฤทธิ์ด้วยนะคะและลำดับต่อไปนี้ค่ะดิฉันขอเรียนเชิญคุณไพโรจน์บุตรจันทร์ค่ะนะคะผู้จัดการผู้ช่วยผู้จัดการนะคะศูนย์การค้าเซ็นทรัลเซ็นเตอร์พัทยาจะขึ้นมอบของที่ระลึกนะคะให้กับคุณฤทธิ์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
ปรบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
และจะ ถ่ายภาพนะคะร่วมกับคุณฤทธิ์เป็นที่ระลึกรวมไปถึงลำดับนี้เรียนเชิญคุณไอซิกาส่งเสริมค่ะผู้จัดการแผนกส่งเสริมการขายร่วมถ่ายภาพและทีมงานเซ็นทรัลเซ็นเตอร์พัทยาทุกท่านร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกับฤทธิ์เดอะสตาร์ด้วยนะคะวันนี้ Gift Wonderland ค่ะเทศกาลแห่งของขวัญในดินแดนแสนสุขกับ Gift Wonderland Magic of Fun ของเราได้เปิดอย่างเป็นทางการแล้วต้อนรับเทศกาลคริสต์มาส แบบนี้เพื่อที่จะต้อนรับเทศกาลปีใหม่ 2012 ที่จะมาถึงด้วยนะคะ วันนี้อยากจะให้ทุกท่านกลับบ้านไปอย่างมีความสุข กำลังมองหาของขวัญอยู่ก็มองหาของขวัญได้ที่เซ็นทรัลเซ็นเตอร์พัทยาแห่งนี้ค่ะ เรามีเทศกาลของขวัญอยู่นะคะของขวัญลดราคาเป็นพิเศษเลย